เคยได้ยินไหมคะว่า ผู้หญิงที่ทำให้พระสึกจะมีกรรมหนัก ตกนรก ถ้าผู้หญิงมีเจตนาชัดเจน ยั่วยุพระมีความสัมพันธ์ลับๆแบบชู้สาว แบบนี้พระจะต้องอาบัติปาราชิกและต้องสึกทันทีค่ะ ถ้าสึกออกมาใช้ชีวิตร่วมกัน จะเกิดกรรมที่ทำให้ชีวิตคู่ไม่ราบรื่นไม่มีความสุข ทะเลาะเบาะแว้งเกิดความทุกข์ใจมากค่ะ มักจะเจอปัญหาความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเข้ามา เจอคู่ครองที่ไม่ซื่อสัตย์หรือทอดทิ้งในภายหลังค่ะ เมื่อเสียชีวิตไปก็จะต้องรับกรรมตกนรกทั้งคู่ค่ะ ผลกรรมในชาติหน้าจะทำให้เกิดในภพภูมิที่ห่างไกลจากธรรมะ อาจเกิดในภพภูมิต่ำ เช่นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย ผู้หญิงที่เข้าวัดทุกคนควรที่จะมีความสำรวม ระวังทางกายวาจาใจให้มากค่ะ สตรีเปรียบเสมือนมารสำหรับพระภิกษุสงฆ์ต้องพึงระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ขอบคุณค่ะ